สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำกุนเชียงนะคะ ของแม่สมคิดนะ ซึ่งกุนเชียงที่ยูเอามาขายนะคะ ก็จะมีกุนเชียงทั้งกุนเชียงหมูกุนเชียง ไก่กุนเชียงปลานะคะ คือบางคนก็เขาไม่กินหมูนะคะ ก็ แนะนำเป็นกุนเชียง ไก่หรือปลานะคะ ก็มีนะคะ ซึ่งก็รสชาติไม่ได้ต่างกันเลยนะ อันนี้ยูมาแนะนำวิธีการหั่นกุนเชียงนะคะ เมื่อเราได้กุนเชียงมาแล้วนะคะ เวลาเราเปิดซองขึ้นมาใช่ไหมคะ มันก็จะมีเชือกที่ผูกกับตัวกุนเชียงอยู่ เราก็ต้องตัดออกให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเศษเชือกตรงนี้เนี่ยบางครั้งนะคะ ถ้าเราตัดออกไม่หมดเนี่ยเวลาย่างมันก็จะติดมากับเนื้อของกุนเชียงได้นะ เราต้องตัดออกให้ดีๆนะ เมื่อเราได้กุนเชียงแล้วเราก็ควรจะเช็คสภาพของกุนเชียงนะคะ ว่ามีสภาพดีหรือเปล่านะคะ เอ่อ มี ขึ้นราหรือว่ามีอะไรที่มัน เอ่อ มีสิ่งสกปรกติดอยู่อะไรหรือเปล่านะ เราก็ควรที่จะเช็คดูตลอดทั้งอันก่อนนะ เช็คทุกอันก่อนนะ เทออกมาเช็คก่อนแล้วค่อยใส่กลับเข้าไปในถุงก็ได้นะ เมื่อเราซื้อมาแล้วนะ การตัดเชือกเนี่ยพยายามตัดให้มัน เอ่อ อย่าเหลือ อย่าเหลือเศษนะคะ ไม่ให้มันปนเข้ามากับเนื้อของกุนเชียงนะ การหั่นนะคะ เราก็ไม่ควรหั่นบางเกินไปนะ เพราะเวลาที่ย่างมันจะไหม้ได้นะ และที่สำคัญเลยนะ การหั่นนะ ควรมีขนาดทุกชิ้นเท่ากันนะ การที่เราหั่นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ เวลาที่เราเอาไปย่างนะ มันจะสุกไม่ทั่ว มันจะไม่เหมือนกับการทอดนะ ถ้าเราใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันนะ เราควรที่จะหั่นเนื้อกุนเชียงเนี่ยให้ มีขนาดเท่ากันนะ ไม่ควรจะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ เพราะไม่งั้นเวลาย่างเนี่ยชิ้นที่เล็กกว่าก็จะสุกเร็วและอาจจะไหม้ได้นะ เวลาในการอบนี่อยู่ใช้สองร้อยนะ แล้วก็ใช้เวลาสาม สามนา สาม สามนาทีนะ ซึ่งก็อบแป๊บเดียวนะ สามนาทีไฟสองร้อยคือก็ได้มาแบบนี้เลยนะ พร้อมกินแล้วนะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ ก็อันนี้คือเอ่อสำหรับกุนเชียงที่เราย่างมาแล้วนะ กินด้วยช้อนของแบบ เขาบอกว่าช้อนอันนี้เป็นช้อนเกาหลีนะ คือมันจะกลมๆ มันจะไม่เหมือนช้อนทั่วไปนะ สินค้ามีในตะกร้าด้านล่างนะคะ ถ้าใครแบบอยากจะลองกินช้อนแบบกลมๆนี้นะ ซึ่งบางคนมันจะมีสองขนาดนะคะ เล็กกับใหญ่ ซึ่งบาง บาง บาง บางที่เขาก็จะเรียกว่าเป็นช้อนชงกาแฟ แต่ว่าสำหรับยู ยูคิดว่าพอเอามากินขนมมากินข้าวมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ซึ่งก็ตักข้าวได้พอดีคำ แล้วก็ช้อนสีทองนี่คือแบบยูว่ามันกินข้าวอร่อยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นการมโนไปหรือเปล่านะ แต่ยูมีความรู้สึกว่ามันทำให้อาหารกินง่ายนะคะ เวลาที่จะตักข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้พอดีคำ เอ่อ เพราะว่าช้อนมันมีลักษณะกลมนะ มันก็แปลกดี เขาเรียกช้อนเกาหลีนะ ช้อนสีทองแบบนี้นะ ก็ทดลองดูนะคะ มาทดสอบดูว่าเวลาเอามากินข้าวเนี่ยมันรู้สึกอร่อยขึ้นจริงหรือเปล่า <laughs> มีคนบอกว่าพอใช้ช้อนกลมๆแบบนี้แล้วรู้สึกว่ากินข้าวง่ายแล้วก็อร่อยขึ้นนะ ก็เปลี่ยนจากช้อนธรรมดานะ มาเป็นช้อนทองนะ ช้อนสีทองนะ ไม่ใช่ <laughs> เออก็คือเวลากินนะ เวลาที่เราใช้ช้อนสีทองนะ เราก็กินได้ปกติเลยนะ มันไม่ได้แตกต่างกับช้อนทั่วไปที่เราเคยกินนะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมคือการตักอะไรเงี้ย การตักน้ำตักอะไรมันก็จะตักได้ดีนะคะ สำหรับกุนเชียงนะคะ ก็มีสินค้าในตะกร้าด้านล่างนี้นะคะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ค่ะสินค้ามีในตะกร้าด้านล่างนะคะ สามารถเลือกได้ว่าเป็นกุนเชียงหมู กุนเชียงไก่ หรือกุนเชียง ปลานะคะ ก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ ทั้งหมูทั้งไก่ทั้งปลานะสำหรับคนที่ไม่กินหมูก็มีไก่มีปลานะคะ ก็รสชาติของกุนเชียงก็คล้ายๆกันนะ สามารถเลือกในสินเลือกสินค้าในตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ก็คือช้อนนะคะ กินข้าวให้อร่อยนะคะ ต้องมีช้อนด้วยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยกินกับช้อนกลมนะ ช้อนสีทองนี้นะ ลองไปกินดูนะ ลองซื้อไปทดลองกินดูนะ ว่ากินข้าวแล้วอร่อยขึ้นจริงไหมนะสำหรับสินค้าก็มีในตะกร้าด้านล่างนะคะ